สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า Channel Android นะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับโปรโมชั่นดีๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นนะครับ เราจะมีมารีวิวให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านใดสนใจข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android นะครับ ท่านสามารถกดติดตามได้เลยที่ช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรา เช่นเดียวกันกับคลิปวันนี้นะครับ ผมมีมือถือ สอง รุ่นที่จะมาให้กับทุกท่านได้เลือกซื้อกัน เป็นมือถือยี่ห้อ Oppo นะครับ รุ่นแรกเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด Oppo A เจ็ดสาม ซึ่งเดี๋ยวผมจะนำมาทำคลิปแกะกล่องรีวิวให้ดูกันนะครับสำหรับ Oppo A เจ็ดสาม รวมไปถึงอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Oppo A ห้าสาม นะครับ มือถือรุ่นนี้ผมได้เคยนำมาแกะกล่องรีวิวไปแล้ว แต่ว่าความน่าสนใจของคลิปวันนี้นะครับ เราสามารถซื้อ Oppo A ห้าสาม ได้ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนทางด้าน Oppo A เจ็ดสาม ก็สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท นี่เป็นโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปร ใครที่อยากจะซื้อ Oppo นะครับมือถือสเปคดีราคาโดนใจนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้ไปด้วยกัน ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคานะครับ ก็เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสเปคกันก่อนสำหรับเจ้าตัวมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ Oppo A เจ็ดสาม รุ่นนี้เปิดตัวนะครับครั้งแรกเลยเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ผ่านมาไม่กี่วันเองนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้สำหรับราคาเปิดตัวขายอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีวางขายทั่วไปนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ได้ราคาที่ดีที่สุดพร้อมของแถมนะครับ เดี๋ยวสามารถสั่งซื้อได้ทั้งจาก Lazada แล้วก็ Shopee ผมมีลิงก์แล้วก็มีร้านที่มีราคาถูกที่สุดมาให้กับทุกท่านได้เลือกซื้อกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับสเปคของ Oppo A เจ็ดสาม รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดสี่สี่ นิ้ว ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus เลยนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล สำหรับกล้องหลังนั้นให้มาถึง สี่ ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลสำหรับเลนส์หลัก ส่วนเลนส์ Ultra Wide อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนเลนส์อีก สอง ตัวความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้าไว้สำหรับเซลฟี่ให้ความละเอียดมาถึง สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ สำหรับชิปการประมวลผลเป็น Qualcomm Snapdragon หกหกสอง Octa Core นะครับ ความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบ นะครับ ครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชันเจ็ดจุดสอง หน่วยความจำนะครับ ให้แรมมาถึง หก กิก Storage หรือว่า ROM นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แบตเตอรี่ สี่พันสิบห้า มิลลิแอมป์นี่เป็นสเปคโดยรวมนะครับของ Oppo A เจ็ดสาม รุ่นนี้ มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Oppo นะครับ รุ่นนี้จอใหญ่ถ่ายรูปดีนะครับ รองรับการชาร์จไวได้ถึง สามสิบ วัตต์ ยังไงแล้วรออีกนิดนึงนะครับ ผมจะนำมาทำคลิปแกะกล่องรีวิวให้ดูสำหรับมือถือรุ่นนี้ ส่วน Oppo A ห้าสาม นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ถึง หกจุดห้า นิ้วนะครับ กล้องหลังให้มา สาม ตัว ซี พี ยู เป็น Snapdragon สี่หกศูนย์ หน่วยความจำก็คือให้แรมมา สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ราคาเปิดตัวตอนนั้นก็ ห้าพั พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครที่อยากจะดูคลิปแกะกล่องรีวิวแบบเต็มๆ ท่านก็สามารถไปดูได้ในช่องของเรานะครับ นี่เป็นสเปคโดยรวมของมือถือ สอง รุ่น เดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องของราคากันเลยนะครับสำหรับราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร มาพร้อมกับส่วนลดแล้วก็ของแถมมากมายนะครับสำหรับมือถือทั้ง สอง รุ่นนี้ เริ่มต้นดูกันที่ทางด้านเว็บไซต์ Lazada กันก่อนนะครับ Oppo A เจ็ดสาม รุ่น แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก จอใหญ่ หกจุดสี่สี่ นิ้วนะครับ ชาร์จเร็วได้ถึง สามสิบ วัตต์นะครับ กล้องหลัง สี่ ตัว ซื้อวันนี้นะครับ รับฟรีเป็น Wallet Cashback นะครับ มูลค่า สี่ร้อย บาท แล้วก็ยังมีที่ตั้งมือถือนะครับ รวมไปถึงพวงกุญแจยังไม่หมดนะครับ มีในส่วนของบัตร อี วี ไอ พี Card มาให้นะครับจาก Oppo ซึ่งบอกเลยว่าของแถมแล้วก็ส่วนลดจัดเต็มจริงๆนะครับสำหรับร้านนี้จากราคาปกติ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ลดเหลือ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น อย่าลืมว่าถ้าเราซื้อวันนี้เขามี Wallet Cashback คืนมาให้เรามูลค่าถึง สี่ร้อย บาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเราซื้อมือถือรุ่นนี้เพียงแค่ หกพันเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ในส่วนของการจ่ายเงินนะครับ เราสามารถเก็บเงินปลายทางก็ได้ ก็คือเราได้ของมาก่อน ค่อยจ่ายเงินกับพนักงานแบบนี้ก็ทำได้นะครับ หรือว่าเราจะผ่อนชำระก็ผ่อนได้เหมือนกัน ผ่อนสูงสุด หก เดือนนะครับ จ่ายเดือนละ หนึ่งพันแปดสิบสาม บาทต่อเดือน มีให้เลือกกัน สอง สีนะครับ ก็คือสี Dynamic Orange นะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีน้ำเงินนาวี เขาบอกไว้ว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับสินค้าแน่นอนว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านใดสนใจอยากจะซื้อร้านนี้นะครับ ของแถมมากมายจัดเต็ม มี cashback คืนมาให้ ท่านสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนทางด้าน Oppo A ห้าสาม นะครับ ก็ลดราคาให้เยอะเหมือนกัน สำหรับร้านนี้ก็มีของแถมให้นะครับ เป็นหูฟัง เคสใส แล้วก็ฟิล์มกระจกแบบเต็มจอนะครับ ที่มีมาให้จากราคาปกติ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ลดเหลือ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท มีให้เลือกกัน สอง สีนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ใครอยากจะซื้อสำหรับ Oppo A เจ็ดสาม แล้วก็ Oppo A ห้าสาม จาก Lazada นะครับ ราคาถูกแล้วก็ของแถมมีมาให้แบบจัดเต็ม ท่านก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ดูกันต่อที่ทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับ Oppo A เจ็ดสาม มีมาให้ดูกัน สอง แบบสำหรับร้านแรกเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ รับประกันศูนย์ สิบสอง เดือนหรือว่า หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ขายอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะไม่มีส่วนลดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษก็คือเขามีของแถมมาให้ทั้งกระเป๋านะครับ บัตร อี วี ไอ พี Card ของแถมนี้มีให้ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะซื้อก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็รีบกดสั่งซื้อนะครับ ส่วนอีกร้านหนึ่งนะครับก็ขายอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกัน แต่ว่าเขามีโค้ดส่วนลดมาให้เราใช้เป็นส่วนลดถึง ห้าร้อย บาทนะครับ จากราคาปกติ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเราใช้โค้ดก็จะเหลือ หกพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้สำหรับร้านนี้ก็มีของแถมมาให้เราเลือกเหมือนกันนะครับ ปิดท้ายกันที่ Oppo A ห้าสาม นะครับสำหรับร้านนี้ขายอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้น่าจะเหลือเฉพาะสีฟ้าเท่านั้น แล้วก็พิเศษตอนนี้ท่านสามารถนำโค้ดส่วนลดอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ไปกรอกตอนที่เราจ่ายเงิน ก็จะเหลือเพียงแค่ สี่พันห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นสำหรับร้านนี้ ใครสนใจนะครับอยากจะซื้อทั้ง Oppo A เจ็ดสาม แล้วก็ Oppo A ห้าสาม จาก Shopee กดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปนี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรของมือถือทั้งสองรุ่นนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อเลยนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตอย่างที่ผมได้บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าสามารถซื้อได้ในราคา เก้าสิบ บาทสำหรับ Oppo A ห้าสาม แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับ Oppo A เจ็ดสาม เริ่มต้นดูกันที่ Oppo A เจ็ดสาม กันก่อนนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย ดี แท็ก มีให้เลือกกันสองสีนะครับรุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกหากค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกินสองรอบบิลสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเราสามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกดังนี้แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับโปรนี้ตรงกลางเป็นโปรหกเก้าเก้าซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจ่ายล่วงหน้า สองพัน นะครับแล้วก็โปรสุดท้ายเป็นโปรห้าเก้าเก้าซื้อเครื่องได้ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจ่ายล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับเราจะต้องใช้จนครบสัญญาถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้ส่วน Oppo A ห้าสาม รุ่นนี้เครื่องจะถูกระงับหากค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกินสองรอบบิลนะครับแล้วก็ที่สำคัญใส่ได้เฉพาะซิม ดี แท็ก เท่านั้นมีให้เลือกสองสีนะครับก็คือสีดำแล้วก็สีฟ้าตอนนี้ลดราคาเหลือเพียงแค่เก้าสิบ บาทนะครับราคาต้องบอกเลยว่าดีงามมากๆส่วนรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตทั้งหมดที่จะมีให้เราเลือกนะครับก็จะมีดังนี้เริ่มกันที่โปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนซื้อเครื่องได้ราคาเก้าสิบ บาทนะครับพร้อมกับจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทเท่านั้นรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับโปรนี้ถัดมาตรงกลางเป็นโปรห้าเก้าเก้าซื้อเครื่องได้ราคาสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนซื้อเครื่องได้ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเจ็ดร้อยรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับท่านใดสนใจอยากจะซื้อทั้ง Oppo A เจ็ดสาม นะครับเริ่มต้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมไปถึง Oppo A ห้าสาม เริ่มต้น เก้าสิบ บาทท่านสามารถไปซื้อกันได้เลยที่ ดี แท็ก Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่ายที่สองเป็นของค่าย เอ ไอ เอส นะครับจะมีจำหน่ายเฉพาะ Oppo A ห้าสาม เท่านั้นซึ่งก็สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น เก้าร้ ร้อยแปดสิบเก้า บาท เป็นการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครอยากจะซื้อก็ไปซื้อกันได้ที่ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย True Move H นะครับ ก็มีจัดจำหน่ายเฉพาะ Oppo A ห้าสาม เหมือนกัน รุ่นนี้รองรับเฉพาะเครือข่าย True Move H เท่านั้นนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร เป็นโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกกัน สาม แบบ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ สามสิบ กิก ส่วนค่าโทรก็ สองร้อยห้าสิบ นาที ถัดมาตรงกลางเป็นโปร ห้าเก้าเก้า นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายล่วงหน้า หนึ่งพัน นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ ยี่สิบ กิก ที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมก ส่วนค่าโทรก็ สองร้อยห้าสิบ นาที แล้วก็โปรสุดท้าย รายเดือนเดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แปดร้อย มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ สิบ กิกนะครับ ที่ความเร็วสูงสุด สามร้อย เมก ส่วนค่าโทรก็ สองร้อย นาที ทุกโปรโทรในเครือข่าย True Move H ได้ไม่อั้นไม่จำกัด ใครสนใจอยากจะซื้อนะครับสำหรับ Oppo A ห้าสาม จากทางด้านค่าย True Move H ท่านสามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการสรุปราคาของ Oppo A เจ็ดสาม มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ Oppo A ห้าสาม ซึ่งก็มีการลดราคาที่น่าสนใจนะครับ สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น เก้าสิบ บาทเท่านั้น ท่านชอบแบบไหนก็สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ